ยเลยแล้วกัน เดี๋ยวจะมีคนขาดใจตายก่อน ครับ เออเออฝนตก ตอนนี้เมื่อกี้ว่าจะของขนของขึ้นรถแตรวงเพราะว่าเราซ้อมเสร็จแล้ว ปรากฏว่ากูหมูเอารถแตรวงออกจากลานจอด ติดลม <laughs> และลมลึกด้วยนะ รถเอียงไปรถเอียงเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่ามันถ้ามันทรุดกว่านี้รถเราจะอันตรายแต่ว่ายังไงก็ออกไม่ได้อยู่ดีดินมันนิ่มมาก ขนาดคนเดินยังหล่มเลยนะครับ หล่มหล่มเลยเลย
เอาไหนก่อนอันนี้ก่อนนะ
ก็เลยอ่ะไม่เอาขึ้นแล้วกันเดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้ดินมันแห้งก่อน แล้วก็ค่อยมาเอาขึ้น ก็เอาของขึ้นวันอาทิตย์ก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะมารถขึ้น แต่มาดูของกัน หลังจากที่พวกเขาเล่นมุกไฟไฟไปแล้วนะครับผม มุกไฟไฟของพวกเขาก็คือมุกผลไม้
ค่ะ
เออ ทวนอีกรอบดิ ขอคนละคนละหนึ่งชื่อ บักอะไร
โอเคไหม
อะไรอีสานเลยเหรอคะ
เออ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 ไอภาษาไทยภาษาไทย
ภาษาไทยแล้วก็อีสาน
อืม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 
อ่า มะม่วง
บักม่วง
แหมเอาเราบ้าง
กล้วย
กล้วย
<laughs> เออเอาตอนนี้พี่ชัยสิทธิ์ส่งมาให้แล้วนะครับ ส่งของมาให้แล้วนะ เพราะว่าหลังจากที่คุยกันว่า เออ ไม่อยากให้เฉยๆอยากให้น้องได้มีส่วนร่วมกับการถ่ายคลิปโดยการเล่นมุกด้วยอะไรเงี้ยก็เล่นไปแล้วนะพี่ชัยสิทธิ์ก็เลยส่งมาให้แต่ว่าอันไหนของพี่ชัยสิทธิ์เนาะนี่
อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีของพี่สไปซ์แกะของพี่สไปซ์ก่อน
ให้ไป
หูทำไมหมานใช่ไหมเนี่ยได้สองสองกล่องพร้อมกันเลยเออ จริงๆก็แอบอิจฉานะ นานๆนานๆโผล่มาทีเนาะ
เอาไม่
นี่คนดูคนที่โผล่มาประจำดิ
เราไม่ได้แอบเรา
เออ แอบบนแอบบน
โอ้สีสวยจัง
เออ
เช็คการ์ดได้ไหมไม่อยากแกะ
นี่เขาเรียกกล่องสุ่มแบบไหนอะมีกล่องสุ่มหลายแบบปะ
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แกงสุ่ม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์คืออะไร
อันนี้ตัวใหญ่
อ๋อ ก็คือยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะยิ่งตัวใหญ่
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วคือเขาได้สองกล่องแล้วสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์สองกล่อง
อ๋อ
หนู
ปัญปัญหาคือ แกะพอแกะไอ้กล่องทีไรก็คัตเตอร์ครูหายตลอด เพราะว่าพวกเขาก็ชอบเอาเอาคัตเตอร์ใส่ไว้ในลังแล้วก็เอาไปทิ้ง อะไรอะไร
มีแพนด้า
อ๋อ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่ไม่แกะใช่ไหม
ไม่เสีย
ไม่แกะอุ้ยอันนี้ตัวเดียวเลยเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะตัวเดียว ใหญ่มาก
<laughs> อ่ะ
น่าเดี๋ยวก็ได้
มาแกะของเราบ้างทีนี้
เดี๋ยวก็ได้ก็ได้
หนูอยากได้บ้างไหมลูกเออตอนนี้ตอนนี้เริ่มมีคนติดตามหนูเยอะแล้วนะหนูหนูอ้อนเข้าไปอยากได้อะไรอ้อนเข้าไป
อยากได้เบบี้ที
อยากได้เบบี้ที
ทางที่ดีไอโฟนสิบหกก็ได้
กลัวเลยพี่เดียติด
เว้ย
เกินไป
เวอร์วัง
แต่
ก็คือเขาจะมีมีการ์ดมาแล้วก็ อ่ะมีการ์ดมาเพื่อเพื่อบอกว่าในห่อนั้นคืออะไรแล้วก็มาแกะกันแต่ว่าพวกเขาไม่อยากแกะครับผมพวกเขาอยากเช็คการ์ดก่อน
แกะแล้วมันจะเปื้อน
โอ้โห
ดี
เท่าไหร่หกอะ
หกหก
ดาเปิดร้านขาย
เฮ้ยมีข้างล่างอีกปะ
ไม่มีกล่องมันเล็กหรือเปล่า ไม่มีหรอก
อ๋ออันนี้อันนี้โชว์เลยโชว์ฝาเลย แกะโชว์สักตัวได้ไหมคนละตัวปะแกะโชว์คนละตัว
ได้ค่ะ
สุ่มเอามา
ดีเร็ว รออยู่
มันแกะอันนี้ออกไม่ได้
เฮ้ยดาแกะก่อนไปเลย
ดาน้องรัก ยินดีน้องรักโอ้ย
เรารู้จักกันด้วยเหรอ
คนที่ไปรับไปส่งเธอทุกวัน
เรารู้จักกัน
แล้ว
อะไรนะ
เออเนี่ยพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงจะต้องได้สักตัวหนึ่งอย่างน้อยเนี่ย
อย่างน้อย
เออ
อย่างไร
ดูดูตีนกูยังติดขี้โคลนอยู่เลย ไม่ใช่แค่รถติดลมนะกว่าครูจะเดินถึงรถเมื่อกี้เนี่ยครูฝ่าขี้โคลนไปหารถพอเอารถออกมามันติดติดลม <laughs> กูจมขี้โคลนก่อนรถอีก
ครูจม อุ้ยสวย
ก็เลยคิดว่ารถจะออกมาได้หรือเปล่าปรากฏว่าไม่ได้นะครับติดรถเอียงเลยตอนนี้น่าน่ากลัวมาก
แกะตูด
โอ้ยดาน้องรัก
อ่ะโชว์เข้าไปหนึ่งกล่อง ดาน้อง ดารักขึ้นมาทันที
ดาค่ะจริงๆแล้วจะไปจริงรักน้องดา
เออ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะ
อุ้ยน่ารัก
นะ
อ๋อความความลุ้นอยู่ตรงนี้
อยู่ ที่ไหนอ่ะ
หอมมาก
ความลุ้นอยู่ตรงในกล่อง
อุ้ยมีกลิ่นด้วยอ่ะ
หอมมาก
สีสีฟ้า
อะไรอ่ะ อุ้ยมันมีกลิ่นด้วยอ่ะ
อ่ะแกะเลยแกะเลย
กลิ่น
สีฟ้า
แกะแกะ
เปียเปีย
แกะถุงกันสีฟ้าคืออะไร
เอาเดี๋ยว
อะไรอะไร เฮ้ย
ได้สองการ์ด
สองการ์ดอะของหนูอะ
ไม่ มาจากไหนนี่
ดาวตกเกตแล้วเนี่ย
มาจากไหนนี่
เฮ้ยหลุดหลุดหลุดคิวซี
เฮ้ยแต่ว่าตาสองสีนะเว้ย ตามันสองสีนะเว้ย
มาจากไหนนี่
มามาแกะแกะ
เอาเหอะกูหิวข้าวแล้วจะสามทุ่มแล้วเนี่ย แล้วก็นู่นครับพี่ก้อยพี่พศครับโอ้เอาพวงมาลัยกลับบ้านแล้วนะครับผม
หนึ่งสองสาม
ต้องนับด้วยนะต้องแกะพร้อมกัน
เฮ้ย ม่วง
อีดิ
ใช่ไหม ไอ้ดาวม่วง
ไม่อยากได้ม่วงพาเทลเลย
อันนี้มันมี
ไม่ตรงปก พี่ขอดมหน่อย
เป็นไงบ้างลูก แล้วไปเอาไม้เรียวมาเสียบหัวทำไมเนี่ย
ดาก็ม่วงอันนี้ม่วงพาเทล
ปิ่นปิ่นปิ่น
โอ
อินดี้ขอ้ดม
ใช่อันเนี้ย
เวลาครูจะตีหนูหนูจะได้ฟาดครูทัน
อันนี้
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่อันนี้
ครูไม่เคยตีใคร
ชีต้า
ไม่จริงนะ เบื้องหลังอะเบื้องหลังไม่
เหมือนของไอ้นี่เลยอ่ะ
มานานแล้ว
กินเหมือนนี่เลยอ่ะ
<laughs> หนูเป็นคนแรก <laughs> ในรอบปี
กินเหมือน
โอ้ตีแปะๆแบบนี้เขาไม่เรียกตีหรอก อ่ะต่อ
ได้ ได้ตัวตัวนี้
อ๋ออ๋อดมกัน
ที่จริงมันมีเยอะมากเลยนะทุกคน
ไหนขอดมบ้าง
กูกินเข้าไปเลยมีหมันไส้
จมูกทิพย์
กลิ่นเหมือนลิปสติกแม่เลยอะ
เรามีนี้ด้วยอินดี
<laughs> เสียเลย
อ๋อมันเป็นไอ้นี่เฉย
อะไรครับ
อุ้ยตาสี่เหลี่ยม
ตาขี้ตาขี้ตา โอเคเอาแค่นี้แหละขอบคุณพี่สไปซ์แล้วก็ พี่ชัยสิทธิ์ครับผมขอบคุณครับ
ๆค่ะ บ๊ายบาย